ถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ นะทำไมแว่นมัวงี้วะ อืม ลัคนาราศีสิงห์มีใครลัคนาราศีสิงห์บ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยครับ นะฮะมีใครลัคนาราศีสิงห์บ้างนะฮะพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับลัคนาราศีสิงห์นะ นะฮะคุณทรายทรายส่งดอกกุหลาบมาให้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลย ใครลัคนาราศีสิงห์บ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อย นะสิงห์สิงห์มีใครสิงห์ไหม ลัคนาราศีสิงห์นะอ๋อคุณเยาวดีลัคนาราศีสิงห์นะฮะ ลูกค้าไม่ท้อช่างโอ้ทำไม่ถอยอ่านะครับนะฮะ อ๋อโอ้คุณเยาวดีส่งกุหลาบมาให้ห้าดอกแล้ว นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดวงชะตาจากนี้ถึงตรุษจีน นะต้องบอกเลยว่านะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น นะสิงห์นะสิงห์นะ เป็นสัปดาห์นะครับจากช่วงนี้ไปจนถึงตรุษจีนนะครับช่วงจากตรงเนี้ยไปถึงก่อนตรุษจีนสัก สี่ห้า วันเนี่ยไม่ค่อยดี อุปสรรคเยอะคิดแยะไอ้นู่นก็ติดติดขัดขัดไอ้นั่นก็ไม่ดี นะครับแต่พอนะครับจากช่วงประมาณวันที่ยี่สิบห้าไปแล้วจนถึงตรุษจีนจนถึงตรุษจีน ช่วงนั้นชะตากลับพลิกเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะฮะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความนะครับสำเร็จในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ที่กำลังจะทำไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องของ เรื่องอะไร เรื่องของนะครับสิ่งที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ก็กลับจากเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ในช่วงจังหวะตรงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะต้องบอกเลยว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนอริ รายจ่ายเยอะหน่อยนะครับรายจ่ายเยอะหน่อย นะก็ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เป็นภาระที่เราเองอาจจะต้อง นะครับ ให้ความสำคัญหรือว่าดูแลสิ่งเหล่านี้ให้มากๆนะ นั่นคือชาวลัคนาราศีสิงห์เลย มันเด่นชัดมากๆนะครับ แล้วถามว่าเรื่องความรักจะเป็นอย่างไรก็คงต้องต้องตอบแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จากนี้ไปจนถึงตรุษจีนนั้น ดาวศุกร์ได้โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะ ดาวศุกร์ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นเจ้าเรือนในของดาวความรักของชาวสิงห์จริงๆแต่ว่า ดาวศุกร์เองเนี่ยก็เป็นตัวแทนของความรักด้วยไปได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด นะครับแต่สรุปแล้วสิงห์ความรักยังไม่ค่อยเข้าที่หรอกอืมถ้าคบกันพอแบบว่า หนุบหนับหนุบหนับไปพอได้อยู่คบกันไม่เปิดเผยก็พอได้อยู่แต่ถ้าจะไปเอาจริงจังอะไรช่วงเนี้ยจากช่วงนี้ไปถึงตรุษจีนน่ะไม่ได้อย่างหวังหรอกนะผมบอกก่อนเพราะว่าดาวมันยังไม่ได้ส่งผลดีขนาดนั้น นะครับเข้าใจนะ